ແຈກ.
ສະບາຍດີ.
ອຸ້ຍ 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 ໄປກຳບໍ່ໄດ້ປິດລົດບໍ່? ໂອ້ຍ ກຳລັງຊິກັບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຫຼານວ່າຢາກເມືອນຳບາດນີ້. ອ້າວ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນລູກ. ສະບາຍດີ. ເມືອແລ້ວກໍບໍ່ຢາກມາອີກແລ້ວບາດນີ້. ກາບສະບາຍດີອີກຮອບເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຊິເມືອຜູ້ດຽວໄດ໋ນີ້ນະ. ແຕ່ຊິໄດ້ມີເມືອນຳກັນຫຼາຍຄົນຢູ່ມື້ນີ້ ສາມຄົນ ສີ່ຄົນ. ເອົາບອກແມ່ເຈົ້າກ່ອນ ບອກແມ່ເຈົ້າກ່ອນ ເອົາບອກແມ່ໄດ້ໃດ.
ແມ່
ເອີ ເວົ້າດັງໆ.
ແມ່
ຂີ່ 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 ອ່ະ ລູກ ອຸ້ມຂຶ້ນ ອຸ້ມຂຶ້ນ.
ອຸ້ມຂຶ້ນປ້າ.
ອຸ້ມຂຶ້ນ ອຸ້ມຂຶ້ນ.
ແມ່ມາ ແມ່ມາ ອຸ້ມຂຶ້ນ.
ເຮັດບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເດີບັດນີ້ ເຮັດຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເດີບັດນີ້ ບໍ່ໄດ້ໄປແທ້ໆ.
ຢູ່ນຳແມ່ ແມ່ບໍ່ໄດ້ເມືອໃດ.
ແມ່ເມືອໃດ.
ແມ່ບໍ່ໄດ້ເມືອໃດ ເຈົ້າກັບແມ່ບໍ່ໄດ້ເມືອໃດ ແມ່ກໍໄດ້.
ເມືອໃດ.
ກອດນ້ອງເດີເບວ.
ບໍ່ໄດ້ມີມົວຫຼາຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ມີມົວຫຼາຍນີ້ຫຼາຍ.
ເມືອຫຼາຍ ສະບາຍດີ.
ເອີ ເນາະ.
ບາຍບາຍ.
ໂອ້ ຂ້ອຍຄື
ເນາະ
ຂ້ອຍຄືມີໝ່ອງນັ່ງບາດນີ້.
ດຽວຂຶ້ນມາ.
ຈ້າເນາະ ວ່າຊິລອຍເມືອຜູ້ດຽວຊິດອກ.
ໃຫຍ່ລອຍ.
ປ້າ ຊາວແມ່ພີ່ນ້ອງເລີຍ ເມືອພົບເມືອເຈີກັນຢູ່ຮ້ານພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ດຽວ ແລະ ບອກແມ່ເຈົ້າຍັງ ລົງໄປຫາເງິນເມືອຫຼາຍໆເດີຊິ. ບອກແມ່ເດີ.
ແມ່ເງິນເມືອຫຼາຍໆເດີວ່າ.
ອາດຈະໄປລົງໄປເປັນໄອ້ລູກຄ້າ VIP ຂອງປ້າໄດ້ນີ້. ປ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຊ່ ບັດຊິເມືອແຫຼະ ໃຊ່ແມ່ ອິນເຕີຫ້ອງຫຍັງ?
ຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ຢ່າຕີງລູກ ຢ່າຕີງ.
ຢ່າຕີງ.
ຫົວຟູເລີຍບັດນີ້ ຢາງກະຕິ້ວກະຂາດ.
ກອດເດີ ກອດ ກອດ ກອດ.
ຈັບດີໆເຈົ້ານະລູກ ແມ່ສາມສາວ.
ນີ້
ສາມສາວແອດເຕີຍ. ໄປ ແລ້ວຫ້ອງຍັງໄຫ້ນະ?
ບໍ່ຮູ້ໄດ້.
ໂອ້ໂຫ ນຳລາວເດ້ ວ່າຊິກັບກໍຄືວ່າອວຍຍາກກັນເນາະ.
ໃຫ້ເຮົາກັບນີ້ຢູ່ນີ້ ໃຫ້ລົງມາຍ່າງ.
ບໍ່ ດຽວລາວກໍມາແປັບໜຶ່ງ. ແມ່ນ້ອງອິນເຕີໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກເພິ່ນຮ້ອງວ່າເອົາລູກຊີ້ນວ່າຊັ້ນ ຈັກລູກຊີ້ນຫຍັງບຸນີ້ນະ ເບິ່ງກ່ອນ. <laughs> ດຽວລໍລາວມາກ່ອນໃຫ້ພີ່ນ້ອງ.
บอกไอ้นุ่นเอาเมื่อซอยว่าจักคนเดี๋ยวเนาะ
ไปไหนกันน่ะ
อ่ะแม่จักคนนะแม่นี่
มาอยู่ดีไหม
แม่
อยู่ดีไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อย่า เอาว่ามันไกลเลย มันจะเด็กน้อย แขนขาสั้น
อายุนะ
มายังกันนะ ลูกชิ้นยังกันนะ
อ้าว ของแจกของแถม
ของแจกของแถม
ห้องกลางเฮ็ดเปียกจอด
โอ้ เป็นได้คือมาแจก
สบายดี
อุ้ย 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 ไปกำบ่ได้ปิดรถบ่
บ่ได้
โอ้ย
ปิดกุญแจไว้ เอ้า จับ
โอ้ย จัดเนาะ ว่า
กำบิดไปเลยอีก
ต้องมากุญแจไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ
ก่อนกุญแจ
มาเด้
บิดแล้วบ่
บิดไปเนี่ย เออ รถไฟฟ้าให้พี่น้องเอ้ย ไว้มากุญแจ หลานสาววัดไปบิดบาดนี้
อย่าพาอยู่ อย่าพา
เกือบห้อยด้วย เอ้ย ว่าให้เข้าใจได้คือ
อ้าว มีพระอาจารย์เพิ่น
โอ้
ฝากเงินมาให้อุดหนุนนี่แหละ แล้วก็ให้แจกเด็กน้อย
โอ้
โอ้ย ข้อยก็เห็นไผกายไปกายมา ข้อยก็แจกไปนำเลย แล้วข้อยก็ได้
ขอบคุณ ขอบคุณทั้งพระอาจารย์เด้อ สัตว์เนาะ
ขอบใจ
เพื่อนเจ้าเนาะ
แม่น ไว้เด็กน้อยกินได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ ผู้ใหญ่เล็กน้อยกินได้เบิด
โอ้ย ขอบใจทั้งสาวนางเพิ่น แม่น้องอินเตอร์เนาะ ให้ขายดีๆ เฮงๆ มาเด้อ
สาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยแล้วบัดนี้นะ
เอ้ย สบายดีเด้อ
มาจ้ะ
ไป
มาจิน มาแม่ลูกชิ้นเดี๋ยวจินได้ มาแม่ลูกชิ้นน้ำขาวน่ะ จักไม้ ไม้สองไม้ก็ได้พูดนะลูก แล้วก็มานั่งกินก่อนจังเมื่อ กิน กิน อ่ะ น้ำจิ้มมันก็เคะดิ อยู่ดิ ให้ลงมา อยากไปนู่น นู่น อยากไป อยากไปแล้วแน่ๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ลูก
ไปมาเร็ว จะไปแน่
ๆ อยากไปแล้วแน่ๆ แน่ๆ ว่าไปแน่ๆ มาเลย เหรอ ไปผลิตน้ำโมไป ไป ขี้ดื้อใหญ่ ล้ม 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 อย่าไปเฮ็ดมัน เบิ่งหันแม่ยังว่าเบิ่ง เพิ่นพากันล้มกินนี่ ไปขึ้นอาบน้ำสระผมไป เดี๋ยวยาสระผมไปสระผมเด้อ หน้าหนาวนี่ใช้ขี้ได้แฮง <laughs> มอมแมมกันเด็กน้อยแต่ละคนนี่กะ โอ้ นั่งหน้าตู้
หมากเล่นอันที่ได้อยู่ของอีนางน่ะ
โอ้
ของป้าเจน อันนี้อีจันไปเก็บน่ะ น่ะ
เออ
ไปแกะมะขามน้ำนั่น มะกอกกูก็ใช่มะนั่นดิบ มากับ แล้วมาชุ่มกันของป้าเจนเพิ่น ข้าเพิ่นขายอีก
มากระแตบบ่
มากระแตบนั่น หมากเล่นนั่น โอ้ ของอีนางจันน่ะ แต่เก่าน่ะให้แต่อีนั่น เขาต้องโทรใส่กัน
<laughs>
ผักหอมยังบ่มีนางเอ้ย
โอ้ย ผักหอมผักหวานอยู่
ฮะ
ผักหอมผักหวานอยู่
เออ
หวานหาบ่งามปานใด
หวานกินนำกันแล้วลูก
ลกสิเบิดแล้ว
มะกอก
โอ้ หมากกระแตบเนาะ
นี่กูเอากำหนึ่ง เมื่อหันกัน
เจ้าเครือหน่อยแท้
บ่ เอาชุ่มกันกับนั่นมึง ยายยังบ่มาจะใส่ก็ หน้ามะกอกแม่งนี่อีกก่อน เคะลูกอันเป็น
โอ้ย พอได้ให้กันไหน นี่นะ มีอยู่มะกอกนี่นะ
มีอยู่
เออ
เพราะว่ามะกอกบ่ฉุมได้ มะกอกมันหวานได้เขาว่า
หมาหน่อยกะ
อ่ะ เดี๋ยวกินแต่น้ำลูกน้ำหลาน แต่เก่าเรายื่นให้อีนั่นเขาต้องโทรใส่กัน
ทางแม่ตู้เพิ่นเอาหมากกระแตบกับหมากเล่นมาฝากให้พี่น้องเอ้ย เนาะ
หมากนั่นน่ะ มะขามไปแกะของคน
เออ
กินอะไรครับ เอาเลย ตาย ตาย ตาย
เนาะ
เนี่ย แม่มะขามนี่มะกวกอีนั่นแหละเพิ่นอยากปลูก
ลอยลอย
เมื่อกี้กูว่า
เป๊ะ
ผักหญ้านั่น
ไป
ข้าวเขาท่านได้ยายนะ
เป๊ะ ทุดขนมมานั่นมาให้แม่ได้ลูก
เขาว่าบ่ค่อยปลูกดอกเขาว่า
เป๊ะ
อันว่าเขายายอันมันเลยมันยายไปแล้ว
ทุดขนมตัวเป็นเปียงมาให้แม่แน่ ให้แม่ตู้ก่อน
ไปบ่ บ่ บ่
โอ้ย เอาเลยตู้ เอา ขนมเป็นเปียงก็ได้ลูก ขนมเป็นเปียงอะไร ขนมเป็นเปียงเขาตอกกันได้ เอาไปตู้ให้เอาขนมก่อน อันห้อยได้ลูก เอาตัวเป็นเปียงอันได้ เออ <laughs> เอา ขอบใจหลายๆ จ้ะแม่ตู้เอ้ย <laughs> ย่าหรอกจ้ะ เออ ขอบใจหลายๆ ทางแม่ตู้เราให้พี่น้องเอ้ย เราบ่เอาเลย เราสิว่าเอา เราเอานี่มาให้ว่าชำเรามาแลกขนมเราอะบ่เอา <laughs> เพราะว่าเราได้กินนำลูกนำหลานหลายเทื่อแล้วเราอะ เรายังบ่เคยเอาหยังมาให้เราอะ เอาผักอันหยาแวะให้พี่น้องเอ้ย เอ้า ทางแม่ตู้เราให้ซื้อกาแฟมาขายให้พี่น้องเอ้ย กาแฟกำลังมาแรง กาแฟดีต่อสุขภาพ แต่ว่า Mẹ น้องเปลวก็นำบ่ทันดอกเนาะ ตามเลทบ่ทันให้พี่น้องเปลวก็ได้ จักขึ้นกินแบบไรเฮ็ดไปได้ เอ้ย แต่จักว่าเฟอคือยังเฟอล่ะ บ่ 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 จักว่าเฟอคือยังเฟอล่ะ
คือเส้นกับปุ้นสิลูก เส้นปุ้นสิ ใส่กับเจือเกิบนะ ใส่กับเจือ อ๋อ คือแปลกนะ ใส่กับเจือก่อนเกิบนะ ใส่กับเจือก่อน บ่หยุด
บ่ มันค่ำแล้วลูก
ลงมาพี่
โอ้ย คนที่อยากกินเฟอ
บ่แม่น บ่แม่น นี่เบื้องนี้ เบื้องนี้ เออ
โอ้ เย็นแท้เนาะ ตกค่ำมาเย็นเลย
ได้เย็นบ่ปานใด
เย็นอยู่นี่นะ โอ้ เฟอถ้วยเดียวเมือเลยบ่
โดย
เออ
บ่อยากกินเฟอ
เบิ่งแม่กิน
อยากกินเฟอเพิ่นได้พี่น้อง
อยากกินเฟอบอ
อยากกินเฟอ
อยากกินเฟอเมือเฉย อื้อหือ เมื่อวานนี่คือว่าเฟอชาวบ้านเลย
ลืม
อยากกินเฟอ
ใช่
เอ้า มานี่กันเนาะ เฮ้ย
อยากกินมาม่า
บ่ได้มีหยังเกิดขึ้น มกหยังนะ
หมูใส่ปลาแดกตอน
มกหยังนะ
เด็กได้เลย
มกหนู หมู หมูไม่ใช่นะ
เติมมกหมู
โอ้ น่ะ แม่ตู้น่ะแวงสังไห้ทุกตัวอยู่ <laughs> มีแต่คนแวงไห้หมดเลย <laughs> เอา อันนั้นก็ไม่ได้ แม่ตู้แสนแน่ ตู้เปแน่ มากัน เอ้า ไป ปัดข่อยไล่กะ อันนี้ได้ให้มาปลูก ผักขึ้นช่าย ได้ให้มาปลูก หอม ผักขึ้นช่าย ผักขึ้นช่าย เอา แกะเอา ปิดโดดก่อน เอา อันนี้ของแม่เฒ่าแสนแต่เนี่ย นี่มากระแตบกันนี่นะ น้าหายเลย ผักพร้อม มะเขือ มะเด่น มีมะเด่น
เด่นมีอยู่
ปลูกอื่นพุ่นแหละ
ให้เบล เบล หาถุงยางหน่อยไหมสาเนี่ยลูก สาที่ใส่นี่ เออ นั่นแหละ เอาไม้แท้ หลังโต๊ะก็มี มาเจ๋ไหม
เอามานี่คือเมือง่ายกันแท้แต่ละคนน่ะ โอ้ย ระวังตกนะหัน เอานี่ จับหน่อยกว่า
บ่ได้กินหยังบ่
บ่ บ่ บ่
โอเค
บ่ได้กินหยัง กินอยู่บ่สะลูก กินอยู่บ่ กินอยู่บ่ <laughs> โอ้ พากันกินอยู่บ่ลูก บ่ได้กินหยังบ่
อยากนั่งข้างหลัง
โอ้ย
ตกเลยลูก ตก ตก ตก
มาพอดีพ่อกับไอ้นุ่นอยู่เคิ่งทางหั่น ไอ้นุ่นจะขึ้นรถไฟฟ้า พอดีไอ้นุ่นว่าบ่ได้ปิด บ่ได้ปิดรถ พอดีเพิ่นจะเอาน้องนั่งแล้วก็บิด แต่ก็รถล้ม <laughs> ก็รถมันล้มเด้ แต่ว่ารถทันได้ไป อยู่นี่เป็นคนบิดเด้ พอดีเพิ่นยกเอาน้องรถก็ล้ม
จ้ะเนาะ
โอ้ยเนาะ
เอาไปกินเฟอบ่ไปบ่ เออ ไป
กินเฟอ เพิ่นไปกินเฟอ
แม่อยากกิน
ไปกินเฟอเลย สบายดีเด้อ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปกินเฟอพู้น เมือกินเฟอ
บ๊ายบาย
เอาบอกกับลูกค่ะ
เพิ่นยกลูกเพิ่นเมือ
ไปเมือกินเฟอลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ให้เลยเด้ ลัดกัน ลัดกัน ถุงเงินเปลว เปลว ไปเอาถุงเงินนะลูก เอาเบลไปเอาถุงเงินนะไป เอาเฟอเพิ่นปิดนะค่ะ มื้อเฮือนป้าบ่ได้กินเฟอได้ค่ะเด้อ แน่เนาะ แต่ขี้อยากไปทางหลายบ้าน ป้ามุนก็อยากไป เฟอก็อยากไปเลย
โอ้ ถุงเงินก็ฮู้นะ ปะนะ ปะนะ
ไปเลยเบล ไปเอามาได้ไปลูกไป กลัวดุกะ เดี๋ยวมันก็มาละ บ่ได้เมือป้าแล้วว่ะ อยู่เดิ่นสนามเฮียนบ่ เรียบร้อย
มันเล่นตาม
เบิ่งแม่สิไปเอามาก่อนนะ ลงก่อน มันบ่ทันมา